นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขอนอบน้อมพระธรรมขอนอบน้อมพระสงฆ์กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกตลอดไปถึง เจริญพรไปยังศรัทธาญาติโยมผู้ ใคร่ในการสดับรับฟังทุกคนทุกท่าน วันนี้มีโอกาสได้ นำเรื่อง เกี่ยวกับการทำบุญ7ประการ อันจะนำไปสู่ความเป็นท้าวสักกะ ชื่อว่าวัตบท7ประการ ที่มัคคามานพกับเพื่อนๆอีก32คน พากันกระทำบำเพ็ญบุญในสมัยปางก่อน พอมาปัจจุบันชาติ ก็ได้เกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช พร้อมกับหมู่คณะ ทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้เป็นภรรยา ก็เกิดในสถานที่เดียวกันต่างก็บันเทิงเริงใจในสุคติโลกสวรรค์เพราะฉะนั้นจึงนำ ได้รับอาราธนาจากท่านพระอาจารย์พระมหาบุญชูสุขุมาโล ได้ มาบรรยายเรื่อง ท้าวสักกะเทวราช ที่ปรากฏอยู่ในกุตตกนิกายคาถาธรรมบท ก็เนื่องด้วยว่า วัดป่าบุญคุ้มเกล้าของเรากำลัง ก่อสร้างพระเจดีย์ แล้วก็กำลังทำถนนหนทาง ซึ่งเป็น บริบทบริวารของเจดีย์ เพื่อให้ผู้คนเข้ามากราบไหว้สักการะ ไปมาสะดวก ในเรื่อง ถนนหนทางทางเข้าใหม่ เทปูนราดถนนใหม่ แล้วก็รวมไปถึง สวน จัดสวนจัดแต่งบริเวณเจดีย์ ท่านอาจารย์ก็เลยอาราธนาให้ แสดงธรรมในเรื่องนี้ เพราะเกี่ยวกับ การบำเพ็ญบุญของญาติโยมด้วยเหมือนกัน จึง ได้อาราธนาให้แสดงธรรม พระศาสดาได้ทรงอาศัยเมืองเวสาลี ได้ประทับอยู่ในกูฏคารศาลา ก็ได้ปรารภท้าวสักกะเทวราช ปรารภเรื่องของท้าวสักกะเทวราช เจ้าฤชวีมีพระนามว่ามหาลิเนี่ย ประทับอยู่ในกรุงเวสาลี พระองค์เองได้สดับพระธรรมเทศนาในสักกปัญหาสูตร ของพระตถาคตแล้วก็ทรงดำริว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัส สมบัติของท้าวสักกะไว้มากมายนะในสักกปัญหาสูตรนั้น ก็เลยมีความดำริต่อไปว่าพระองค์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นแล้วจึงตรัส หรือว่าไม่ทรงเห็นแล้วตรัส ความหมายก็คือ พระพุทธองค์ได้เห็นท้าวสักกะจริงหรือไม่ แล้วได้พูดแล้วได้ตรัสออกมาหรือว่าไม่ได้เห็น ไม่เห็นก็สามารถพูดได้อย่างเนี้ยคนเป็นแบบนี้ก็มี แล้วทรงรู้จักท้าวสักกะหรือไม่ เราก็จะทูลถามพระองค์ให้ทรงทราบ ท้าวมหาลีได้มีความดำริอย่างนี้ เจ้าลิชวีชื่อว่ามหาลีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้ว ถวายบังคมพระพุทธเจ้า ประทับที่สมควรข้างหนึ่ง ได้กราบทูลคำนี้ กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท้าวสักกะจอมเทพทั้งหลายท้าวสักกะ ผู้จอมแห่งเทพทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงเห็นแล้วแลหรือ พระองค์ทรงเห็นแล้วด้วยตาเองหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่ามหาลิ ท้าวสักกะเทวราชท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายเนี่ย อาตมาภาพเห็นแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ท้าวสักกะนั้นเป็นท้าวสักกะปลอมเป็นแน่ ว่าอย่างนั้น เพราะว่าท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายบุคคลเห็นได้โดยยากพระเจ้าข้า มหาลิอาตมาภาพรู้จักทั้งตัว ท้าวสักกะ แล้วก็ทั้งธรรมที่ทำให้เป็นท้าวสักกะ รู้จักเห็นรู้เช่นเห็นชาติ รู้จักตัวด้วย เห็นตัวก็จำได้ แล้วก็รู้จักธรรมที่ทำให้เป็นท้าวสักกะด้วย ก็ท้าวสักกะถึงความเป็นท้าวสักกะเพราะสมทานธรรมเหล่าใด อาตมาภาพก็รู้จักธรรมเหล่านั้นด้วย รู้จักทั้ง สภาวะธรรมหรือว่าธรรมที่ทำให้ได้เกิดเป็นท้าวสักกะเนี่ย ก็ยังรู้จักด้วยว่าอย่างนั้น ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายในกาลก่อนเป็นมนุษย์ ได้เป็นมานพชื่อว่ามัคคะเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวมัคควาน ท้าวมัคควา เนี่ยพระองค์พระเจ้าก็ตรัสอย่างนี้ ที่ได้ชื่อว่า มัคคะมัคควาเนี่ยเป็นชื่อของท้าวสักกะชื่อหนึ่งเนี่ย โดยมากเราก็จะ ได้ยินแค่ ท้าวสักกะ หรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็ชื่อว่าพระอินทร์ มีกายเขียวอย่างนี้นะ มหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพในกาลก่อนเป็นมนุษย์ได้ให้ทานก่อนเขา ได้ทำทานก่อนคนอื่น เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวปุลินทะทะ ผู้ให้ก่อน ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายในการก่อนเป็นมนุษย์ ได้ให้ทานโดยเคารพ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวสักกะนี่ไง นะ คำว่าท้าวสักกะท้าวสักกะ ที่ครูบาอาจารย์ก็จะเรียกอยู่เนืองๆได้ยินบ่อยๆคือท้าวสักกะ ก็เพราะว่าอะไรจึงชื่อว่าท้าวสักกะเพราะว่า ให้ทานโดยเคารพนะ สักกะนี่นะฮะ ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพในการก่อนเป็นมนุษย์ได้ให้ที่พักอาศัย เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าววาสวะ ผู้ให้ที่พักอาศัย ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลาย ทรงดำริข้อความตั้งพันได้โดยครู่เดียวเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่า สหัสสักขะ ผู้เห็นอัตตั้งพัน ผู้คิดธรรมะได้รวดเร็วดังพันในว่าอย่างนั้น มหาลินางอสุรกัญญาชื่อสุชาดา เป็นประชาบดีของท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทพ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าท้าวสุชัมบดี เป็นผัวของนาง สุชาดา เขาก็เลยเรียก ท้าวสักกะว่า ท้าวสุชัมบดี ท้าวผัวนางสุชาดา มหาลิท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายเสวยราชสมบัติ เป็น อิสริยาธิปัตย์แห่งเทพทั้งหลาย ชั้นดาวดึงส์ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่า เทวานมินทะ ผู้เป็นจอมแห่งเทพชั้นดาวดึงส์ มหาลิท้าวสักกะถึงความเป็นท้าวสักกะแล้วเพราะได้สมาทานวัตบท7ประการใด วัตบท7ประการนั้น ได้เป็นอันท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลาย ซึ่งครั้นเป็นมนุษย์ในการก่อนสมาทานให้บริบูรณ์แล้ว สมาทานคือกระทำให้บริบูรณ์แล้ว ในวัตบท7ประการ วัตบท7ประการเป็นไฉนล่ะ 1เราพึงเป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิตนี่ก็อย่างหนึ่ง พึงเป็นผู้มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิตนี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง เป็นผู้พูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิตนี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง พึงเป็นผู้ไม่ส่อเสียดไม่พูดส่อเสียดตลอดชีวิตนี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง พึงมีจิตปราศจากมลทินคือความตระหนี่มีเครื่องบริจาคอันสละแล้ว มีฝ่ามืออันล้างแล้ว ยินดีในการสละ ล้างมือคอยหยิบของให้ส่งให้พวกกับคนที่มาขอ แล้วก็ยินดีในการเสียสละ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการจำแนกแจกทาน อยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิต ในการอยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นไปด้วย การสละบริจาค นี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง พึงเป็นผู้กล่าวคำสัตย์ตลอดชีวิตนี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง พึงเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิต ถ้าความโกรธเกิดขึ้นแก่เรา เราก็พึงหักห้ามมันเสียโดยพลันทีเดียว นี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง รวมทั้งหมดก็เป็น7อย่าง มหาลิท้าวสักกะถึงความเป็นท้าวสักกะได้เพราะได้สมาทานวัตบท7เหล่าใด วัตบท7เหล่านั้น ได้เป็นของอันท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลายครั้นเป็นมนุษย์ในกาลก่อนสมาทานให้บริบูรณ์แล้วฉะนี้แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตัดความเป็นไป ของท้าวสักกะให้เจ้ามหาลิได้สดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามหาลิ กรรมนี้ท้าวสักกะทำไว้ในคราวเป็นมฆมานพ พอได้ตรัสอย่างนั้น มหาลิท้าวเจ้าลิจฉวีก็ใคร่ที่จะสดับข้อประพฤติปฏิบัติของท้าวสักกะนั้นโดยพิสดาร จึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกว่ามฆมานพปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าข้า พระองค์ก็ตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงฟัง ถ้าเช่นนั้นถ้ากันนั้นจงฟังเถิดมหาลิ พระองค์ก็ได้ทรงนำอดีตนิทานมาเล่าให้ฟังมาตัดให้ฟัง ในอดีตกาลมฆมานพ ชื่อว่า มฆ มานพมีชื่อว่ามฆะ ในอจารคามในแคว้นมคธ ไปสู่สถานที่ทำงานในบ้าน เอาปลายเท้านี่ เขี่ยคุ้ยฝุ่น สถานที่ที่ตนเองยืนนั่นน่ะให้ราบเรียบเพื่อจะยืนได้สะดวก ได้ทำให้เป็น ปรับพื้นที่เอาเท้าเนี่ยเอาปลายเท้าของตัวเองปรับ ถางพื้นที่ปรับพื้นที่ ให้เป็นสถานที่น่าพักผ่อน ก็ยืนอยู่พักอยู่ตรงนั้น ต่อมามีคนอีกคนหนึ่ง ก็มาผลักเขาออกไป นำมฆมานพเนี่ยออกไปจากสถานที่นั้น แล้วตัวเองก็พักอยู่แทนยืนอยู่แทน จะบอกว่า อีกคนหนึ่งก็เอาแขนผลักเขา นำออกจากที่นั้นแล้ว ตัวเองก็ได้พักเสียเองทีเดียว มฆมานพก็ไม่โกรธต่อคนนั้นแล้วก็ได้กระทำที่อื่นให้เป็นรมณียสถานแล้วก็พักอยู่ นะเขาไล่ที่ตัวเอง นะตัวเองก็ไปสร้างที่ใหม่ไปทำที่ใหม่ ก็เป็นที่น่ารื่นรมเหมือนเดิม นะคนอื่นมาเห็นอีก ก็นำเขาออกไปอีกคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า เขาก็ไม่โกรธต่อคนเหล่านั้นเลย พอ คนแล้วคนเล่า ก็ได้มาคิดว่า ชนทั้งหมดเหล่านี้ เป็นผู้ได้รับความสุขแล้ว เพราะว่าไปยืนนั่งอยู่ในสถานที่ที่ลื่นลมในที่ที่เขาทำไว้ ก็เกิดมีความสุขกายสบายใจ กรรมนี้พึงเป็นบุญกรรมที่ให้ความสุขแก่เราหมายความว่า ทำสถานที่ที่ให้คนอื่นไปอาศัยนั่นเนี่ย เขาก็ได้คนไปอาศัยก็ได้รับความสุข ผู้ให้ผู้สร้างเนี่ยก็ได้รับความสุขไปด้วยว่าอย่างนั้น เกิดไอเดียขึ้นมา ก็เลย วันรุ่งขึ้นได้ถือเอาจอบ ไปทำสถานที่เท่ามณฑลที่เป็นลานกว้าง ให้เป็นสถานที่น่ารื่นรม ประชาชนได้เข้าไปพักอยู่อาศัยในสถานที่นั้น ทำเสร็จแล้ว ก็มีคนเข้าไปพักอาศัย พอถึงฤดูหนาว มานพก็ไปก่อไฟให้คนเหล่านั้น พอถึงฤดูร้อน ก็ นำน้ำไปให้ ตักน้ำมาให้ ก็บริการอยู่อย่างนี้ ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ต่อมาเขาคิดว่าชื่อว่ารมณียสถานเป็นที่รักของคนทั้งปวง ชื่อว่าเป็นที่ไม่เป็นที่รักของใครๆไม่มีหรอก จำเดิมแต่นี้ไปเราควรทำที่เที่ยว เราควรเที่ยวทำหนทางให้ราบเรียบ พอคิดเห็นดังนั้นก็ เอาละเราจะทำสถานที่ให้ราบเรียบปราบทางหนทางไม่ให้คนเดินจะได้เดินสะดวก ก็ถือจอบออกจากบ้านไปแต่เช้าตรู่เลย ปราบถางหนทางที่ให้ราบเรียบ ตัดกิ่งไม้ที่ควรตัด ที่มันจะละลานศีรษะ ที่มันจะเกะกะ ก็ตัดเสีย ภายหลัง กำลังทำอยู่ มีบุรุษคนหนึ่ง เห็นมานพกำลังทำงานก็เลยมาถามเขาว่าทำอะไรล่ะเพื่อนเอ้ย มาคามานพก็บอกว่า ฉันทำหนทางเป็นที่ไปสวรรค์ของฉันนะเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า งั้นขอทำเป็นเพื่อนได้ไหม ก็ไม่เป็นไรนะ จงทำเถิดธรรมดาสวรรค์ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจ ของชนเป็นอันมาก มาคามานพ ก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดนะเพื่อนจะทำด้วย ก็เชิญชวนทำด้วยกัน ต่อไปต่อมาเนี่ย คนสองคนได้เป็นสหายร่วมกันถางทางหนทางด้วยกันสองคน ต่อกันไม่นาน ก็มีชายคนอื่นมาเห็นเข้า ก็เลยถามในทำนองเดียวกันนั่นแหละ เขาเหล่านี้ก็ตอบว่าจะทำถนนหนทาง คนที่ถามแล้วก็ยินดีปรีดาแล้วก็ร่วมที่จะทำหนทางด้วย รวมคนทั้งหมดเนี่ยจึงได้เป็น33คน รวมทั้งมฆมานพเนี่ยก็เป็น33คน ชนทั้งหมดแม้นั้น ถือวัตถุมีจอบเป็นต้นกระทำหนทางให้ราบเรียบ ได้วันละประมาณ1โยชน์2โยชน์ ถางทางหนทางไปเรื่อย ต่อมานายบ้านผู้ใหญ่บ้าน ก็มาคิดเห็นว่ามนุษย์เหล่านี้ประกอบแล้วในฐานะที่ไม่ควรประกอบ เขาทำบุญนั่นแหละแต่คนบาปก็เห็นว่า เป็นการทำที่ไม่ควรว่าอย่างนั้น มันมีคนบุญกับคนบาป นายบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มีความคิดเห็นว่า พวกนี้นี่ทำการงานที่ไม่ควรทำ ไอ้สิ่งที่ทำน่าจะไป หาปลาหาเนื้อในป่านู่นน่ะจากป่ามาแล้วก็ไป ทำสุราต้มสุราดื่ม เมื่อทำกรรมอย่างนั้นอย่างนั้น เราก็จะได้มีส่วนอะไรบ้างในเนื้อในปลา ในสุราเหล่านั้น